สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้คุณอยู่กับรายการออเกมเมอร์ทีวีที่ของผมใครก็ไม่รู้นะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Head Score บายบายนะครับวันนี้ผมอยู่กับใน map ทัวร์นาเมนต์นะครับมาเริ่มเล่นกันเลย นี่ครับตัวเราอยู่นี่ โอเค เฮ้ยทำไมหมวกมันเป็นอย่างนั้นเฟี้ยวมันเฟี้ยวเตะอุ้ยโหโคตรโกงอ่ะ จะโกงไปแล้วนะ เดี๋ยวกลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าว้าหมทองเลย นี่ปั่นหลุดเลย เฮ้ยแวมไพร์เนี่ยเฮ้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 ยจะถึงไหมจะถึงไหม ไอ้ เลวปั่นหน้าแม่ง ตำแหนม ต่อยหน้ายับต่อยหน้ายับ เต็มหน้าพวกนี้ โดนตำแหนมหรอก ตำแหนม ตำไม่ถึงเลย มา นี่ ต่อยหน้ายับ ต่อยหน้ายับ ปังไม่ต่อยเว้ย เฮ้ยทำไมตายมันมาแล้ว แดะโดนแดก แดกเละเลยมึง เฮ้ยมึงจะโกกนี่บอกมาตำแหนมหน้ามึงแล้ว ไอ้เหี้ยลงศพ ตำหน้าอุ้ยมันเตะคือโอ้โหมันเป็นโลงศพอีกแล้ว โอ้ยอย่าเลยนี่ เอ้า โหอย่างโกงอ่ะ นี่ ลูกสุดท้ายแล้วนี่ ขอตำแหนมทีนึง พังพัง เย่ชนะเว้ยชนะเว้ย ไป เป็นแชมป์ไม่ได้นะสไปเดอร์แมนยึดแหม ยึดแหมสไปเดอร์แมนโอ้โหแข่งบอลได้แข่งกันหนึ่งทีมงไปแล้วลูกนี้เตะเข้าไปเข้าไปแล้วกับโก เจอบุลลี่หน่อยบุลลี่เตะบอลควยสไปเดอร์แมนนะฮะ ยิงหิวกลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าได้ด้วยนะ โอ้ อะไร ต่อยหน้ายับเฮ้ยลูกบอลจะเข้าแล้ว โอเคมาต่อกันเลยนะครับ ปังถีบหน้ายับ มันไปนู่นเลย โอ้โห spider kick เราเดินนำไม่ได้ไม่ได้ต้องตำแหนม เฮ้ย มึงโกงกูใช่ไหมเอ้ามึงเตะพ่อมึงเหรอ เอาอีกแล้ว เอา ตัวเองด้วย ไอ้ยี่นี่ นี่ ถอยไป ก็ได้กู เอ้ย จะหมดเวลาแล้วจะแพ้ไหมเนี่ย แพ้แน่นอนนะครับ แล้วก็ จะไปเล่นแบบ อื่นดีกว่า Survival นะข้างใน ไม่ไปเล่น Survival กันดีกว่านะครับ ดูเงินด้วย <laughs> สตัน นี่ซุปเปอร์ไซย่าของจริง มาแล้วครับ จะยังไง เด้งเข้าไปแล้ว โอ้โห เตะเข้าไปแล้วยังแรงครับ เด้งเข้าไปแล้ว เย้ go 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 ผ่านไปหนึ่งแล้วนะครับ นี่หมูชู เตะหน้า นี่ บอลโคตรใหญ่ นี่ มงลูกนี้สวยงามเอาไม่โดน โอเคมา สัก 2-3 ตัวแล้วกัน สัก2ตัว จะเข้าไหม จะเข้าไหม ปั่นหน้า มึงไม่ทำเหี้ยอะไรเลย นี่ นี่ผมปล่อยกู กูก็ทำได้อีกเว้ย เอาลูกของมึงขึ้นมา วันยักษ์ โอ้ยแคบ โอ้ยแป๊บ ไอ้เชี่ย โดด มุดดินไปเดี๋ยวมึงอ่ะ ไอ้เชี่ยจะโยนลุกขึ้นมา เกมหาย เตะหน้าแม่งมา เฮ้ยบอส ไม่ทันเว้ยทัน เฮ้ย ดำดิน คนติดดิน มา ตัวสุดท้ายนะครับ โอ้โหแดงมากนะครับมงชูปะปะโอเค สุดท้ายก็ตัวสุดท้ายจริงๆนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้มันจะสั้นหรือว่าขออีกตัวนึงก็ อะไรดีตัวอะไรดี ผมก็ขอนำเสนอตัวไทยนะ ประเทศไทยนะครับ หน้าแบบตีเตะเลย มงชุบ เข้าไปแล้วครับ เย่เย่ เตะ โอ้โห ไทย ไทยแพ้ ไทยเหี้ยอะไรล่ะ เชิญอุกกาบาตอย่างนี้ นี่ไทยเตะคืนได้นะครับ นี่ ไทยได้ไปแล้ว 3-0 นะ ปังปังปัง เข้าไปแล้ว นี่ไทยเอาคืนนะ ต่อยเข้าไปเลย ปังปัง เข้าแล้ว โอ้โห มาเตะมาเตะมา โอ้ ไม่ได้ หน้าแตก ลูกยักษ์ โกเลย โอเคมา เอายังไงฮะ นี่แน่ เย่ เย่ ปัง ขนหมอยไหมแล้ว อ๋อ ปักปักปัก อ๋อ 11-1 โอ้ my god เฮ้ย ตานี้ นี่ หมัดทะลวงดากนะครับ เข้าไปแล้ว เอ้ย ลูกบาสทะลวงดาก ปักปักปัก ปัง บาสทะลวงดาก 13-1 นะ โอ้โห รับไม่ได้ แต่ก็ยังไง ยังไง ไทยกลายร่าง โอ้โห เข้าไปแล้ว ทะลวงดาก ทะลวงไม่เข้าครับ ดากแข็ง โอ้โห ไทยได้ชนะไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชม แล้วก็ขอสวัสดีครับ